ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV และในวันนี้นะครับเรามาอยู่กับเกม Car Parking กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมาแต่งรถที่ไม่เคยแต่งนั่นเองนะทุกคนแต่ว่าทำไมเสียงผมดูแปลกๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าผมเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นแล้วก็มาอัดคลิปเลยนะครับทุกคนก็พอดีว่าแบบขยันจัดแหละเออเปล่าหรอกกูไม่มีคลิปจะลง <laughs> ก็นั่งคิดไปคิดมาก็เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยนะครับทุกคนคิดปุ๊บแล้วอัดปั๊บเลยนะเป็นไงโคตรเลียวนะคลิปนี้ไปหารถเถอะไม่ต้องโม้ละเดี๋ยวผมขอหารถแป๊บนึงนะครับทุกคนมันก็มีหลายคันอยู่นะที่ผมไม่เคยแต่งเนี่ยรถอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็น บี เอ็ม นะมั้งใช่ไหมทุกคนน่าจะเป็น บี เอ็ม แหละเอาคันนี้นะครับทุกคนเผื่อคนถามมาเป็นคันที่เท่าไหร่วะคันที่ยี่สิบสี่นะครับมาเดี๋ยวเราลองมาแต่งกันเลยแต่งในคอมซะด้วยบอกเลยว่าในคอมมันแต่งยากกว่านะครับบางคนก็อาจจะบอกว่าในคอมมันแต่งง่ายกว่าบางคนก็บอกว่าในคอมมันแต่งยากกว่านะครับแต่สำหรับผมผมมองว่าในคอมเนี่ยยากกว่านะครับแต่งเป็นสไตล์ไหนดีครับทุกคนเนาะอย่างแรกเลยต้องเปลี่ยนสีก่อนสีเหี่ยวไหมสีเหี่ยว <laughs> ไม่ใช่ละมีชุดแต่งไหมเอ่ยเอ้ยมีว่ะมีเยอะซะด้วยไม่ธรรมดานะเนี่ยเอ้ยโหโคตรโหดอันเนี้ยอุ้ยร้อยเก้าสิบเลยว่ะแพงชิบหายเลยโอ้โคตรใหญ่อันนี้มันแบบคาร์บอนโคตรใหญ่ทุกคนใหญ่เท่าล้อเลยอ่ะเผื่อใหญ่กว่าล้ออีกอ่ะ <laughs> เกินอันนี้แล้วกันมีชุดแต่งให้เราเล่นเยอะแยะเลยครับทุกคนข้างหน้าก็แบบไหนดีผมว่าผมชอบแบบนี้นะมันดูแบบเตี้ยๆดีนะครับชอบข้างหลังเอาเป็นอันไหนดีครับทุกคนอันนี้แล้วกันผมว่าเออดูแบบให้มันเตี้ยๆดีอ่ะเฮ้ยอันนี้มันมีตีโป่งอ่ะเชดโป่งอันนี้ผมไม่ชอบเลยอ่ะมันดูแบบใหญ่ไปปะวะอ๋อมันมีไอ้นี่ด้วยตรงข้างหน้ามันคืออะไรวะคืออะไรก็ไม่รู้นะครับมันมันเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าอันเนี้ย ฮะ ทำไมผมไม่เห็นข้อแตกต่างมันเลยวะอืมใส่ตีโป่งดีป่ะทุกคนใส่ใส่ไปเลยเนาะไม่ให้มันดูแบบเต็มเต็มดี มาฝากระโปรงฝากระโปรงเท่ปะวะโอ้ฝากระโปรงไม่เท่เลยเอาอันเดิมนี่แหละไหนเราลองมาจัดทรงดูครับผมล้อยังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะ ล้อมันทะลุโป่งว่ะทุกคนผมไม่ชอบเลยว่ะต้องเปลี่ยนโป่งฮะเอาโป่งอีกอันนึงดีกว่านี่เอาโป่งอันนี้แหละน่าจะพอดีอยู่เออนี่โคตรเท่เลยครับทุกคนทรงล้อแบะโคตรเฟี้ยวครับน้องๆแล้วจะเปลี่ยนสีรถก่อนสีนี้มันไงไม่รู้อ่ะเป็นสีแดงแดงแบบแดงแดงเข้มๆออกมาดำๆนิดนึงดีกว่ามันดูดุดีนี่ประมาณนี้ได้อยู่นะทุกคนได้อยู่ไหมไม่รู้ <laughs> ต่อไปผมก็จะทำคาร์บอนนะครับทุกคนไหนๆให้ลองลองดูซิว่าถ้าผมใส่คาร์บอนเนี่ยมันจะเท่สักแค่ไหนมันจะเข้ากันไหมวะเฮ้ยผมว่าได้อยู่นะใส่คาร์บอนนี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ประเด็นคือผมจะพิมพ์ไอ้เส้นคาร์บอนยังไงวะในคอมเนี่ยมันมีปะวะที่มันเป็นขีดตรงๆอ่ะถ้าไม่มีผมใช้อะไรแทนได้วะเนี่ยใช้ตัวลบเหรอใช้ลบแทนเหรอไม่ได้วะใช้ L ได้ไหมทุกคนใช้ตัว L แทนเออนี่ฉลาดใช้ตัว L แทนก็ยืดมันให้ยาวๆไปเลยแต่ตอนทำคาร์บอนผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วให้ดูแล้วกันนะ
Two thousand years later.
ผมว่าผมทำคาร์บอนในคอมไม่สวยเท่าไหร่วะทุกคนคนดูดิมันจะมีบางจุดที่มันเส้นไม่เท่ากันอ่ะ นี่แหละที่ผมบอกว่าในคอมมันยากกว่าในมือถือนะ เออ มันจะมีบางเส้นที่ไม่เท่ากัน หรือทำใหม่ดีไหมเนี่ย เอาเป็นว่าผมขอตัวไปทำคาร์บอนแป๊บนึงนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการทำคาร์บอนเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้พิมพ์เป็นขีดตรงนะทุกคน เออ ผมก็ใช้โทรศัพท์เนี่ยพิมพ์ขีดตรงเข้ามาในเฟซ แล้วก็ใช้คอมไปคัดลอกเอามานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน มันก็อาจจะยังไม่เท่ากันทุกเส้นนะ เพราะว่าผมยังทำในคอมไม่เก่งนะ ไปเดี๋ยวเรามาไล่สีไล่เงากันเลย ก็รู้สึกหงุดหงิดกับตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับว่าทำได้แค่นี้หรอเออโคตรรู้สึกหงุดหงิดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน เราก็ยอมรับในฝีมือตัวเองว่าเรากาก <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไล่เงาไปนะครับทุกคน นี่ทุกคนไล่เงาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สวยขึ้นมานิดนึงนะครับทุกคน ต่อไปผมก็จะทำอะไรดี โอเค ผมจะลองใส่ป้ายทะเบียนดูนะครับ นี่ใส่ป้ายทะเบียนมามันก็ดูแบบอืมสมจริงขึ้นมานิดนึงนะ เฮ้ยทุกคนครับ เห็นนี่ไหม มันใส่เข้าไปข้างในได้แล้วข้างหน้ามันใส่ได้ปะวะ ข้างหน้าใส่ไม่ได้ แต่ข้างหลังใส่ได้ทุกคน รุ่นนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น บี เอ็ม หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะใช่ บี เอ็ม นั่นแหละ งั้นเราก็ลุยกันเลยครับทุกคน เราจะมาทำโลโก้ บี เอ็ม นะครับ ดูเหมือนว่าผู้พัฒนาจะทำให้มันใส่ได้นะ เดี๋ยวผมลืมว่าโลโก้ บี เอ็ม เป็นยังไง อ๋อ อืม จะทำยังไงวะเนี่ย ผมพอจะรู้ทริคแล้วทุกคน สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม มาก่อนเลย
Two thousand years later.
เสร็จแล้วครับทุกคนสำหรับโลโก้ บี เอ็ม นะ ก็จะดูโง่ๆหน่อยนะครับทุกคน บอกแล้วว่าในคอมผมทำไม่เก่งนะครับ เออผมจะลองดูนี่ถ้าทำคาร์บอนไว้ด้านหลังมันจะเป็นยังไงวะ คนว่าสวยปะถ้ามีคาร์บอนอยู่ด้านหลังแบบนี้ ผมว่ามันสวยนะ มันก็ทำไปดิ
Two thousand years later.
โอเค ตอนนี้ก็คาร์บอนด้านหลังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วนะ เอ้ยล้อนี่หว่ายังไม่ได้เปลี่ยนล้อเลยครับ ก็ไม่รู้จะหาล้ออะไรอีกแล้ว เออเฮ้ยล้อนี้ก็เท่นะ เอาเป็นล้อสีดำ เอาล้อไหนดีครับทุกคน เออผมว่าผมว่าล้อนี้มันก็เข้านะทุกคน เออเข้าอยู่นะล้อนี้โอเคเอาล้อนี้แล้วกัน จะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาเลือกนะครับ เอาความเงาก็ประมาณนี้ เออ เป็นไง โคตรเท่ โคตรหล่อ โคตรตึง โคตรเก่ง โคตรอันตราย เอ้ย ผมว่าถ้าไล่สีมันน่าจะเป็นอะไรที่สวยน่าดู แต่ผมไล่สีไม่เป็นนะดิโอ้ยไล่สีไม่เป็นนะครับทุกคน ตอนแรกว่าจะไล่สีผมว่าไม่ไล่แล้ว ในคอมมันน่าจะยุ่งยาก ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับรถคันนี้นะ รถเป็นรถที่ผมไม่เคยแต่งมาก่อนเลยนะครับ ก็ใส่เครื่องได้เท่าไหร่วะเนี่ย ใส่เครื่องได้แสนเดียวเอง ทำไมรถสวยๆแล้วมันใส่เครื่องแรงไม่ได้วะทุกคนผมอยากรู้วะแต่รถที่ไม่ค่อยสวยนี่เครื่องมันแรงจริงๆ รวมๆแล้วได้ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เอช พี นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ